สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ดูไพ่ในหัวข้อโชคดีอะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ใช้ไพ่2สำรับนี้เนาะ Rider Waite แล้วก็ Love Message ไปเริ่มด้วย Rider Waite ก่อนเลย เปิดไพ่ทั้งหมด 10 ใบเนาะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของ ผู้ที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนาะ ว่าเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงของคุณให้เราได้อ่านไพ่ออกมาเนาะ อยู่ดีๆก็รู้สึก ถึงอะไรบางอย่างที่แบบนี่แหละคือสิ่งที่เราแบบ อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ลองดูซิ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตาขวากระตุกแล้วนี่ เหนื่อย ตัดเป็น2กองแป๊บนึงนะคะ อาจจะมีเสียงเครื่องซักผ้าเข้าดังเข้ามานิดนึงเนาะ ซักผ้าทุกวันเลยช่วงนี้ วันนี้อากาศดีมาก อ่ะไพ่ใบแรก ว้า ตัวตนของคุณ9เหรียญ ไพ่ใบที่2อ้าว Devil ไพ่ใบที่3 The Lover ไพ่ใบที่4 6ดาบ ไพ่ใบที่5ราชาดาบ ไพ่ใบที่6อัศวินถ้วย ไพ่ใบที่7หอคอยถล่มเนาะ ไพ่ใบที่3 6 7อ่ะ8อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ใบที่9ราชาถือถ้วย ไพ่ใบที่10 6ถ้วย มา เรามาดูกันที่5ใบแรกก่อนเนาะ ตัวตนของคุณ ตอนนี้ เจอกับอะไรอยู่ คนรักของคุณเหรอ ระวังในเรื่องคนรักของคุณที่จะ โอ้ย ลืมไป The Lover มันโป๊ปิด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  Devil ก็โป๊ Lover ก็โป๊ อุ๊ยอุ๊ย เห็นได้แค่ไหนนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ได้ประมาณนี้ อ่ะ ไพ่ใบแรก 9เหรียญ Devil The Lover 6ดาบ แล้วก็ราชาถือดาบ คุณเป็นคนที่ มี เหมือนมีแบบ ทำงานหนักเนาะ ทำงานหนัก เป็นคนตั้งมั่นตั้งใจ ทำอะไรทำจริง แล้วก็ เป็นคนที่แบบ มีทรัพย์สินนะ เก็บเงินอยู่ แต่ว่า ดูแล้วแบบมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนรักอะ แล้วก็เรื่องการเงิน เป็นจริงแล้วเป็นคนมีทรัพย์สินมีเงินเนาะ แต่ว่า พอมี Devil ถัดมา แล้วก็มี Lover แล้วก็มี 6ดาบถัดมาเนี่ยก็ดูเหมือนแบบจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ เกี่ยวกับคู่รักเนาะ ก็ให้ระวังในเรื่องตรงนี้ไว้นิดนึง อยากจะออกจากความสัมพันธ์ ตรงนี้อ่ะ คิดว่านะ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำได้ด้วย เพราะว่าคุณมีความเด็ดเดี่ยวในตัวเองอ่ะ ถ้าตั้งใจแล้วตัดสินใจแล้วก็คือแบบทำแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของ อนาคตเนาะ ต่อไปนี่คือเรื่องดีๆใช่ไหม <laughs> เรื่องดีๆก็คือ อันนี้ตัวตนของคุณเนาะ จะเป็นในเรื่องของคนรัก แต่ว่าก็คือเราอยากจะบอกเพิ่มเติมเนาะในส่วนเนี้ย คือคุณก็เป็นตัวของคุณเองนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เข้ามา ก็อยากจะให้คุณน่ะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจ ก็อยากจะให้คุณมองเห็นว่าอารมณ์ณ ตอนนั้นๆน่ะ ที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ คุณ เจ็บปวดก็มองให้เห็นว่าฉันเจ็บปวดนะ แล้วก็ มองมันไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค แล้วก็ยอมรับว่าฉันเจ็บปวดกับเรื่องนี้ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ ก้าวผ่านอารมณ์ดิ่งดาวแบบนั้นน่ะได้ง่ายกว่าที่จะแบบไปแบบ ไม่เป็นไรหรอก ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้สิไม่เป็นไรเลยเพราะว่าแบบทุกคนน่ะมันมีอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมมันสามารถที่จะแบบเจ็บปวดมีความท้อแท้ผิดหวังเสียใจ ได้ทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะ มันแล้วก็ไม่ต้องมาคิดด้วยนะว่าจะต้องแบบไปฟังเสียงคนอื่นหรือว่าจะแบบ กลัวว่าคนอื่นจะ judge เราหรือแบบ สถานะทางสังคมจะเปลี่ยนไปแล้วคนรอบข้างจะแบบมีการแบบนินทาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าสิ่งที่เราควรที่จะต้อง ดูแลและสนใจที่สุดคือตัวของเราเองนี่ไงไพ่ใบนี้ไพ่ใบแรกเลย คือ9เหรียญคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสามารถ คุณสามารถแบบ ทำทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองอะเรื่องนี้อะที่มันเข้ามา Devil Lover แล้วก็6ดาบเนี่ย คุณสามารถที่มันจะผ่านมันไปได้แน่นอนเพราะว่า King Sword เพราะว่าราชาถือดาบอะเป็นคนที่ทำอะไรตัดสินใจ ได้อย่างแบบ กล้าหาญและเฉียบคม ผ่านไปได้แน่นอนคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่าไปลดทอนคุณค่า ของตัวเองลงเพราะคนอื่น ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตอ่ะมันดีเสมอเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่จะหล่อหลอมให้คุณน่ะเป็นคนที่ดียิ่งยิ่งขึ้น ต่อไปในอนาคตเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคนเราอ่ะที่มัน เกิดขึ้นอ่ะก็คือประสบการณ์ เหมือนขิงแก่ก็ยิ่งเผ็ดถูกไหม เป็นเช่นเดียวกัน ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาก็จะหล่อหลอมทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ในทุกๆวินาทีที่คุณสามารถที่จะ ยอมรับมัน และก้าวผ่านมันไปได้ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนไม่ว่าจะต้องใช้ใคร มาช่วยหรือว่าโอเคตอนนี้ดิ่งดาวแล้วไม่อยากจะอยู่ในอารมณ์แบบนี้คุณก็กิ้งกังแบบไปเจอเพื่อนกินกาแฟกันหน่อยสิ ปรับเปลี่ยนพลังงานปรับเปลี่ยนอารมณ์ความคิดของตัวเองถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าแบบ ท้อแท้มากแล้ว รู้สึกแบบ หรืออยากอยู่คนเดียวหรือแบบยังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ แต่ก็อยากจะให้มองเห็นอารมณ์ของตัวเองอะแล้วก็พยายาม หันเปลี่ยนมุมมองนิดนึงโอเคฉันดิ่งอยู่นะฉันไปเล่นกับแมวดีกว่า ฉันดิ่งอยู่นะฉันไปหาอะไรทำที่ทำให้ตัวเองรู้สึก สบายใจมากกว่าหรือแบบ อย่าจมอยู่กับตรงนั้นน่ะพยายามผลักดันตัวเองไปด้วยเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถไงคุณทำได้อยู่แล้ว ถ้าแบบรู้สึกถ้าคุณรู้สึกแบบไม่มีกำลังใจอ่ะแล้วผ่านมาเจอคลิปนี้อ่ะก็อยากจะบอกว่าเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านในเรื่องราวต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์มาไม่น้อยเลยทีเดียวที่แบบทำตัวเองผิดหวังเสียใจนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะผลกระทบอะไร มากมายเนาะแต่ก็คือ จากศูนย์อ่ะเดินมาถึงตรงเนี้ย เก่งแล้ว คุณก็เหมือนกัน เก่งแล้วนับจาก วันนั้นที่รู้จนถึงตอนเนี้ยถึงแม้ว่าจะผ่านมาแค่1 นาที ก็ถือว่าคุณเก่งแล้วจริง อ่ะ อันนี้พอก่อนเด้อ มาเซตต่อไปกันบ้าง นี่คือสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับ มีไพ่หอคอยนั่นแหละมันจะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนเนาะ สายฟ้าฟาด เปี้ยงๆเลยทีเดียวดู เปี้ยง อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยและอัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วยเนี่ย ในอนาคตอ่ะคือเขาเป็นแบบ ม้าเหยาะย่างเห็นไหมคะ มีความชิลๆเดินข้ามผ่าน แม่น้ำแล้วก็มีภูเขา คือ อยู่ในชุดแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศอะไรอย่างนี้เนาะ ถือถ้วยถ้วยคือความสุขอะ คือยังไงอะอนาคตของคุณอะ จากเรื่องที่เราบอกก่อนหน้านี้เนาะว่าตัวตนของคุณเป็นยังไงมันผ่านไปได้แน่นอนแล้วก็คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้น สิ่งปัจจุบันทันด่วนที่มันจะเกิดขึ้นเลยอะก็คือ อ่ะมาต่อเนาะคือ สิ่งกระทันหันที่จะเกิดขึ้นก็คือ ผ่านโอ้โทษค่ะ ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความสุขดีเนาะแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกิดขึ้นคุณอาจจะมีการเดินทางไกล เปลี่ยนหรือโยกย้ายงานได้นะคะและ พอโยกย้ายงานแล้วอะคุณก็จะหลุดออกจากปัญหาหรือวง ใช้คำว่าอะไรนะ จากความรู้สึกเดิมๆจากสถานที่เดิมๆเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆกลับบ้าน กลับไปทำงานอยู่ที่แบบใกล้ๆบ้านแถวบ้านอะไรแบบนี้ ก็คือไพ่ใบนี้เนาะ ออกจากสถานการณ์เดิมๆได้อย่างมีความสุขแล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือคุณจะได้เดินทางออกจากสถานการณ์เดิมๆจากที่เดิมๆออกมา ได้อย่างดีเลยหลุดออกจากปัญหา อาจจะ กลับบ้านไปทำงานอยู่แถวแถวบ้าน กลับไปทำงานกับครอบครัว อะไรแบบนี้เนาะ ทำไมไพ่ที่เราอ่านแบบมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย มาดูซิ ขอ ไพ่สรุปอีกหนึ่งใบ โอ้ เห็นไหมล่ะ ครอบครัวจริงๆด้วย ไม่ดูใต้สำรับอะไรทั้งนั้นนะ ดีมาก ดีมากๆเลย ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เงินทองหลั่งไหลเข้ามา คือตอนแรกคุณเป็น9เหรียญใช่ปะ เจอปัญหา มากมาย มรสุมเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเนาะ แล้วคุณก็ จะผ่านมันออกมาได้อะ แต่กว่าจะผ่านออกมาได้ณตรงนั้นน่ะ เดวิลออกมาแล้วก็6ดาบออกมา คือมันก็หนักอะ แต่ว่าคุณสามารถที่จะ เพราะว่าคุณเป็นคนแข็งแกร่งไง เป็นราชาถือดาบอะ คุณสามารถที่จะตัดมันชับชับชับได้เลย แต่ ก็กว่าจะผ่านมันมาได้อะ มันก็ไม่เบาเลยทีเดียว คุณเก่งมากๆ แล้ว จากการที่คุณสามารถที่จะ healing ตัวเองมาได้เป็น อัศวินถือถ้วย พอรู้สึกแบบมันดีขึ้นแล้วนะ รางวัลน่ะ จากการที่คุณสามารถที่จะกลับมาดูแลตัวเองได้แล้ว มีความสุขกับตัวเองได้แล้วอะ ก็คือมันจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามานี่แหละ อย่างปัจจุบันทันด่วนเลย คุณจะต้องย้ายกลับบ้าน จะมีการเดินทางไกล จะได้หลุดพ้นจากสถานการณ์เดิมๆ อย่างแบบหมดจด ได้กลับไปทำงานที่บ้าน ได้กลับไปอยู่กับครอบครัว ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องงานเงิน ความสัมพันธ์ เนี่ย เขาออกมายืนยัน 10 เหรียญ ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มีสัตว์เลี้ยง เห็นไหมคะ มีบ้านหลังใหญ่โต มี grandparent ด้วยอ่ะ มี คุณปู่คุณย่าคุณตา มีหลาย generation อยู่ในบ้านอ่ะ ก็คือมันอบอุ่นสมบูรณ์พร้อมอ่ะ ทั้งความสุขข้างใน ความสุขข้างนอก ความสุขในข้างนอกนี่หมายถึงความมั่งคั่งเนาะ ความสุขข้างในก็คือความสัมพันธ์ ในครอบครัว ที่แบบเขาแบบ พร้อมที่จะ เป็นกำลังใจเป็น ให้ความอบอุ่นกับคุณน่ะ อย่างนั้นน่ะ เป็น backup ของคุณอยู่เสมอ แล้วพอคุณกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคุณตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณน่ะ พรั่งพร้อมทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก เนี่ย ดูสิ ดีใจด้วยจริงๆเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนที่จะผ่านมาเห็นคลิปนี้อ่ะ คือใครเจอสถานการณ์อะไรออกมาบ้าง แต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณกำลังอยู่ในขั้นตอนที่เผชิญสถานการณ์ ต่างๆอยู่นะตอนนี้แล้วยังแบบหาทางออกไม่ได้ยังไม่มีกำลังใจอ่ะไพ่ใบนี้ค่ะบอกเลยว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนยังไงก็ผ่านมาได้ด้วยดีและมีความสุขแน่นอนมาค่ะ Love Message from your angel อยากจะบอกอะไรคุณเนาะ สำหรับคนที่ ผ่านทางมาได้เจอคลิปนี้เนาะ Your Angel อยากบอกอะไร 3 ใบ ใบที่1 4040 มันไม่จริงเลย 1551 ยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ 1111 คำตอบคือใช่ อ่ะ อย่างนี้สิ มันไม่จริงเลย ยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ คำตอบคือใช่ คือ ไม่ว่ายังไงอ่ะ คือถึงแม้ว่าในใจของคุณน่ะจะทุกข์จะท้อแค่ไหนอ่ะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ จะว่ามัน พูดเกินจริงไปก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีอะไรจริง มันเป็นโลกมายา มันเป็นเรื่องที่เขาเข้ามากระทบกับเรา เกิดสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ย เพื่อที่จะให้เราอ่ะ มองเห็นตัวเอง คือสร้างสถานการณ์ให้เข้ามาเพื่อให้เราอ่ะ หล่อหลอม ประสบการณ์ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนใหม่ที่แบบมีมุมมอง ในการใช้ชีวิตที่แบบดีขึ้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่ะ มันก็แบบไม่ได้จริงอะไรขนาดนั้นน่ะ จะเข้าใจไหมนะ แล้วยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญน่ะ มันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณเพื่อให้คุณเจอประสบการณ์นี้ และ ทำให้คุณ เป็นคน ใหม่ในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ คำตอบที่ใช่ก็คือคุณสามารถที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน จำไพ่10เหรียญขึ้นมาได้ไหม ครบครันทั้งภายนอกและภายใน มั่งคั่งทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่งทั้งความสัมพันธ์ มันจะอิ่มฟูทั้งข้างใน และพอข้างในอ่ะมันอิ่มฟูแล้วอ่ะ มันก็จะดึงดูด ความมั่งคั่งมั่นคงทางภายนอกอ่ะเข้ามาได้ง่ายขึ้นเนาะ มันก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าใครยังมีความรู้สึกว่าลังเลไม่แน่ใจ ต้องบอกเลยว่า มันเป็นอัตตาตัวหนึ่ง มันเป็นโกโก้ อันนี้ศัพท์แม่หมอเตยเนาะ มันเป็นโกโก้ที่แบบ เพราะถ้ามันรู้สึกอย่างนั้นเข้ามาใน feeling แล้วอะ มันเป็นตัวขัดขวางเราอะไม่ให้ไปถึง10เหรียญอะเราต้องมองมันให้เห็น มองมันให้ทัน รู้นะ ยอมรับไปเลยว่าเราอะ มีความกังวล ความเครียดว่าเราอะจะแบบผ่านบททดสอบนี้ไปไม่ได้ อันนี้ก็ยอมรับมันไปเลย แล้วพอเรายอมรับแล้วอะ มันเป็นการยอมจำนนชนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณอะไปสัมผัส ประสบการณ์ณตรงนี้แล้วไง พอไปสัมผัสได้อย่างแท้จริงยอมรับมันแล้วอะ ยอมจำนนกับมันแล้วอะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะ รู้สึกแย่มากๆเลยนะ รู้สึกแบบผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรที่เข้ามากระทบอะก็คือให้ยอมรับมันไป และถ้ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบ ลบมากๆอะให้เราอะพยายาม มองในมุมที่แตกต่างหรือพยายามที่จะหากิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาทำอะ เพื่อที่จะหันเหความสนใจของเราออกไปจาก ความรู้สึกดิ่งดาวความรู้สึกลบๆทั้งหลายแหละที่เรารู้สึกอยู่ข้างในเนี้ยเนาะมันก็จะทำให้ผ่านไปได้อย่างง่ายขึ้นหรือโอเคถ้าทำด้วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเราอ่ะก็มีเพื่อน มีบุคคลรอบๆตัวเนาะที่เขาสามารถที่จะช่วยเราได้อ่ะเราก็ แค่เอาตัวเข้าไปอยู่กับเขา ไปทำกิจกรรมสนุกๆไป ออกไปพบปะผู้คน เชื่อไหมว่าพลังงานดีๆอ่ะมันจะช่วยดึงคุณออกมาจากความรู้สึกลบๆแย่ๆอย่างเงี้ยได้ง่ายกว่าคุณที่จะแบบ อยู่คนเดียวในบางครั้งเนาะ โอเคค่ะ ใช่มันก็จะประมาณนี้แหละยังไงอ่ะ คุณก็จะมีคนคอยช่วย เสมอ ไม่ว่าจะจากตัวของเราเองไม่ว่าจะจากคนรอบข้างไม่ว่าจะจากครอบครัวของคุณ เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณผ่านไปได้แน่นอนเก่งมากๆค่ะวันนี้เท่านี้เนาะบ๊ายบาย